ทริปพาเพื่อนๆเที่ยวโตเกียว เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วนะ คลิปนี้จะเป็นวันเก็บตกของพวกเรา จะพาทุกคนไปกินของอร่อยที่ห้ามพลาด ไปช้อปปิ้งกันที่ตึกม่วงแบบจุกๆด้วย ก่อนที่พวกเราจะกลับกรุงเทพกันค่ะ
เนี่ย
Day เท่าไหร่ละคะ
Day 9แล้วนะครับ เป็นวันที่
ใช่
9 ที่เราอยู่โตเกียวกัน
ใช่ วันนี้เราจะไปเก็บเครื่องสำอาง ขนมแล้วก็วิตามินเนาะที่ตึกม่วงจะไปสำรวจราคาด้วย
ใช
แล้วก็ไปเก็บสถานที่ท่องเที่ยวบางที่เนาะที่เราอยากจะไปซ้ำอีกรอบ
่
แล้วเบสวันนี้อยากไปไหนคะ
ใช่ครับ
เก็บของกินที่เราอยากกินครับ
โอเค ได้ครับงั้นเดี๋ยวเพื่อนๆไปพร้อมพวกเราเลยนะครับ
Let's go
โอเค
เช้าวันนี้พวกเรากลับมาที่วัดเซนโซจิ ย่านอาซากุสะกันอีกครั้ง อยากจะมาเก็บภาพ เก็บบรรยากาศ มาเดินเล่นกินขนมที่ถนนนากามิเซะด้วย ประเดิมด้วยไอติมฮอกไกโดซอฟต์ครีมแสนอร่อยก่อนเลย
เป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
550 เยนครับ
วัดเซนโซจิ หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าวัดโคมแดง จะมีโคมแดงขนาดใหญ่อยู่ที่ทางเข้าวัด เป็นวัดที่ขึ้นชื่อว่าเก่าแก่มากที่สุดของเมืองโตเกียว ในบริเวณวัดเป็นที่ตั้งของเจดีย์5ชั้น และมีอาคารที่เป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิมที่คนไทยรู้จักด้วยอาซากุสะคาเกะซึโดะ ร้านเมลอนปังชื่อดังแห่งย่านอาซากุสะ มาถึงแล้วก็ต้องลองชิมกันหน่อย
อันนี้มาชิมเมลอนปังนะครับ ไส้มัทฉะเนาะ
ใช่ครับ ใช่
เบส
กี่บาทราคาเท่าไหร่
ราคา650 เยนครับ
เป็นไงครับพี่
อร่อยมากครับ
โอเค
คะจะมาทานอะไรคะ
มาทานไอติมชาเขียวหลังวัดอาซากุสะครับ จังหวะดีมากไม่มีคิวเลย นี่เขาปิดร้าน <laughs> เขาปิดร้าน
ร้านชื่อว่าอะไรนะคะ
อะไรซูซูเคนอะไรสักอย่างเนี่ยครับแต่น่ากินมากแต่วันนี้ปิดร้านครับผม
อดค่ะอด
แล้วเดี๋ยววันหลังมาใหม่นะครับ <laughs>
มื้อกลางวันของพวกเราที่เทนดงเทนยาเทมปุระอาซากุสะ ข้าวหน้าเทมปุระมีทั้งกุ้งปลาปลาหมึกผักต่างๆ เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวแล้วก็ซุปมิโซะหรือจะเลือกเป็นเซตทานคู่กับโซบะก็ได้
อิทาดากิมา
อยากจะบอกว่าโคตรอร่อย แถมคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย ไปศาลเจ้าฮิเอะกันค่ะ ศาลเจ้าฮิเอะตั้งอยู่บนภูเขาเล็กๆ อยู่ใกล้ๆกับย่านอาซากุสะ ศาลเจ้าแห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องการขอพรให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ หน้าที่การงาน รวมถึงให้สมหวังในความรักด้วยนะคะ และที่ได้รับความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวคือจุดนี้เลย เสาโทริอิสีแดง เดินลงบันไดไปแสงสวยๆ ได้เก็บรูปไปเรื่อยๆด้วย คือเพลินมากเลยค่ะทุกคน ไปต่อกันเลย พวกเรามาเดินเล่นที่ย่านชินจูกุกัน แอบแวะไปหาน้องก็อดซิลล่าแป๊บนะ
เดี๋ยวเราจะมาจองตั๋ว รถไฟ เคเซสกายไลเนอร์สำหรับขากลับพรุ่งนี้นะครับ จากอูเอโนะไปนาริตะนะครับผม เดี๋ยวลองติดต่อเคาน์เตอร์ให้ดูนะครับ เราซื้อตั๋วตั้งแต่ตอนขามาแล้วนะครับ แต่ว่าเราเพิ่งมาจองระบุวันคือวันนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะเดินทางวันที่ 26 นะครับ เวลาออกจากอุเอโนะเนี่ยบ่าย 3 จะถึง Terminal 2นาริตะเนี่ยบ่าย 3:41 นะครับ เราสามารถมาซื้อตั๋วหรือถ้าใครมีตั๋วแล้วเนี่ยก็สามารถมา booking เวลาได้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับผม ที่สถานี KC อุเอโนะ Station ครับผม
มื้อเย็นพวกเราไปหาของอร่อยกินกันแถวย่านอุเอโนะ ที่ร้าน Isomaru Suisan ร้านอาหารทะเลปิ้งย่าง อาหารทะเลสดมาก ราคาไม่แพงด้วย แนะนำเพื่อนๆ อย่าลืมสั่งมันปูนะ คือดีมาก อร่อยมาก คลุกกับข้าวสวยร้อนๆ คือฟินสุดๆเลย และแล้วก็ถึงเวลาช้อปปิ้งแล้วค่ะทุกคน
มื้อเย็นกันแล้ว ตอนนี้เราอยู่ไหนเอ่ย
ตอนนี้อยู่ที่ตึกม่วงทาคาย่า1นะครับ ที่อุเอโนะนะครับ เราจะมาสำรวจราคาสินค้าเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตกขนมเครื่องสำอางแล้วก็ วิตามินด้วย
เดี๋ยวจะถ่ายภาพมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ
ใช่ ไปดูราคาว่าจะถูกใจกันหรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ เริ่มต้นที่ชั้น1นะครับ ก็จะเป็นพวกขนมนะครับ ขนมของฝากต่างๆนะครับผม เยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายราคามาให้ดูกันนะครับผม
Royal Milk Tea เบสชอบมาก ขนกลับมาหลายห่อเลย แนะนำกระปุกฝาแดงๆ คือทรีทเมนต์หมักผมตัวดังจากชิเซโด DHC วิตามินและอาหารเสริม มีหลากหลายสูตรให้เลือกเยอะมากเลย แถมราคาไม่แพงด้วย มาถึงโซนน้ำหอมแล้ว มีหลายแบรนด์ให้เลือกเลย ราคาดีด้วยนะคะเพื่อนๆ คือของเยอะมาก น่าซื้อไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าแทบหมดตัวกันเลยทีเดียว มาญี่ปุ่นเดินเยอะกันทุกวันเลย ตัวช่วยที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆ แผ่นแปะคลายกล้ามเนื้อ แปะก่อนนอนตื่นมา work สุดๆ อ๋อ เพื่อนๆ อย่าลืมเตรียมพาสปอร์ตไว้ด้วยนะ จะได้ทำ tax free สำหรับยอดซื้อที่มากกว่า 5,500 เยน ประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลย
โรงแรม Comfort Hotel ฮิกาชิคันดะนะครับ ข้อดีของที่นี่คือว่าเวลาเช็คเอาท์เนี่ยฝากกระเป๋าไว้ได้นะครับ คือทุกที่เนี่ยฝากกระเป๋าได้อยู่แล้ว แต่ว่าที่เนี่ยระบบเขาดีมากเลยคือเขาจะมีล็อกเกอร์ด้านบนนะครับ เอาไว้ใส่พวก handbag นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยใส่พวกกระเป๋าเดินทาง ซึ่งสามารถล็อกและใส่รหัสได้ด้วยตัวเองนะครับ
เช้าวันสุดท้าย พวกเรากลับไปที่อากิบะกันอีกครั้ง กลับไปเก็บกาชาปอง แล้วก็ของที่อยากได้กันอีกนิดหน่อย มื้ออร่อยก่อนกลับ ร้านประจำร้านเดิมของพวกเรา ฮิดากายะ กลับไปเอากระเป๋าที่โรงแรมกันก่อน เตรียมตัวไปสนามบินนาริตะกัน
ตอนนี้เรามาลงที่อุเอโนะนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะออกที่ทางออก 6 นะครับ เพราะว่าเราจะมุ่งหน้าไปที่เคเซไลน์เพื่อมุ่งหน้าสนามบินนาริตะนะครับ วันนี้เราขึ้น track 2นะครับผม track 2เนี่ยก็ ลงบันไดเลื่อนก็ได้ หรือถ้าใครมีสัมภาระเยอะกว่านั้นนะครับ สามารถลงลิฟต์ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ แต่ลิฟต์ตรงนี้ก็จะบอกด้วยว่าในตั๋วของเราเนี่ย เราขึ้นรถขบวนไหนนะครับ ก็จะมี boarding position ว่าตำแหน่งไหนเนี่ยที่ใกล้กับรถที่เราจะขึ้นนะครับ อย่างของเราเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยเป็น car number 7นะครับ งั้นเนี่ยเวลาลงไปเนี่ยเราจะกะได้เลยว่าตรงไหนที่เราจะใกล้กับ number ของโบกี้เรานะครับผม อันนี้คือ boarding นะครับ ที่เราจะดูว่าเราจะไปนาริตะ airport เนี่ยเราต้องขึ้นที่ track ไหนก็คือ track 2นะครับ ตอนนี้รอบ2:20กับ2:37นะครับ แต่รอบเราที่เราซื้อตั๋วมาเนี่ยเราจองไว้รอบบ่าย 3นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลงไปก่อน นี้เราก็เลยดูไว้ก่อนนะครับ ว่าเราต้องขึ้น track ไหนจะได้เลือกทางลงให้ถูกต้องนะครับผม
พวกเรากับสายการบินไทยแอร์เอเชีย X ต้องไปลงที่เทอร์มินอล 2 ตอนนี้ยังพอมีเวลาได้เดินเล่นหาอะไรกินกันหน่อย
เดี๋ยวระหว่างรอนะครับ รอเกตเปิดแล้วก็จะขึ้นไปชั้น 4 ไปหาที่นั่งหาทานข้าวเย็นก่อนนะครับ ราคา ABC Mart ที่นี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า ราคาไม่ได้แพงกว่าสาขาข้างนอกนะครับ เพราะที่เราไปดูล่าสุดก่อนมาเนี่ย เราไปดูที่อากิฮาบาระมาเนี่ย ABC Mart Grand Stage เนี่ยก็ราคาเท่ากันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adidas หรือว่า Vans เนี่ย หรือว่า Nike เนี่ยราคาเดียวกันเลยครับผม ถ้าใครมานาริตะเทอร์มินอล2ก็สามารถซื้อก่อนกลับได้นะครับ นี่เป็นร้านซูชิยืนกินนะครับผม
Cafe and Dining Enscort เมนูอาหารมีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ทั้งอาหารญี่ปุ่น อาหารจีน อาหารฝรั่ง ร้านกว้างน่านั่งมากเลย และที่นี่ยังมีปลั๊กไฟและ Wi-Fi ไว้ให้บริการด้วย
いただきます。
หลังจากเช็คอินกันเสร็จแล้ว หาอะไรกินกันอีกนิดก่อนขึ้นเครื่อง หลังจากนี้เราจะได้ไปหลับยาวๆบนเครื่องกันค่ะ ปิดทริปด้วยความ happy ถึงจะมีปัญหาระหว่างการเดินทางบ้าง แต่พวกเราก็ผ่านมาได้ด้วยดี ถึงเวลาต้องบ๊ายบายญี่ปุ่นกันแล้วค่ะ ถ้ามีโอกาสต้องกลับมาอีกแน่นอน เพื่อนๆ อย่าลืมติดตามหลงเที่ยว EP ต่อๆไปด้วยนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ